เครื่องตัดหญ้า Hasqvarna ใช้งานยากไหม มีวิธีการปรับตั้งกันอย่างไร ดูคลิปนี้ เราจะเข้าใจครับ สวัสดีครับ Sarawut turf care นะครับเพื่อนๆ ที่เห็นด้านหลังของผมนี่ก็เป็นแปลงหญ้าญี่ปุ่นของผมที่ทำการปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสมบูรณ์กลับมาแล้วนะครับ ผมก็ได้เริ่มทำโปรแกรมตัดหญ้านะครับ ผมจะทำการตัดหญ้าทุกๆ สามถึงสี่ วันนะครับ เพื่อกระตุ้นให้หญ้าเรียบและแน่นขึ้นนะครับ เครื่องตัดหญ้าที่ผมใช้นะครับ ผมจะไม่ใช้เครื่องตัดหญ้าโรตารี่แบบสายสะพายตัดนะครับ แต่ผมจะใช้เครื่องตัดหญ้าแบบ reel mower ตัวนี้ตัดนะครับ เป็น Walk Behind ตัด ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปแยกข้อแตกต่างจุดเด่นจุดด้อยของเครื่องตัดหญ้าแบบโรตารี่และแบบ reel ไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าแบบ reel mower นะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกันนะครับว่าใช้งานกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูวิธีการเซตปรับตั้งเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ก่อนใช้งานกันนะครับ ว่าต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนตัดหญ้านะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องทำการปรับหน้า contact ของใบมีดพวงกับใบมีดล่างจุดนี้นะครับ ให้พอดีก่อนนะครับ อย่าให้หลวมหรือว่าอย่าให้ฟิตจนเกินไป วิธีการตรวจเช็คผมก็จะทำได้ง่าย ๆนะครับ ด้วยการใช้กระดาษ เอ สี่ ตัวนี้นะครับทำการแหย่เข้าไปเช็ค ลองหมุนตัดดูนะครับ พยายามเช็คให้ได้ทุกจุดของใบมีดล่างนะครับ ซึ่งอย่างนี้ก็แสดงว่ามันหลวมเกินไปนะครับ ถ้านำไปตัดหญ้าใบมีดมันก็จะไปทุบหญ้านะครับทำให้ใบหญ้ามันแตก โอกาสที่โรคที่จะเข้าโจมตีทางใบที่แตกช้ำก็ทำได้ง่ายนะครับ และอีกอย่างคือ งานตัดจะไม่สวยนะครับ จุดปรับตั้งความชิดของใบมีดพวงกับใบมีดล่างนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ มีอยู่สองจุดนะครับ ด้านขวาและด้านซ้ายจุดนี้นะครับ วิธีการปรับตั้งก็ง่าย ๆนะครับ ให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ไปทีละหน่อยนะครับ ซ้ายขวาให้เท่ากันนะครับ กะเอานะครับ หมุนหมุนตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ เวลาเราทำการปรับใบมีดจุดนี้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มันก็จะไปบีบสปริงจุดนี้ให้บีบเข้าหากันนะครับ มันก็จะไปบีบใบมีดพวงกับใบมีดล่างให้ฟิตเข้าหากันนะครับ ลองปรับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าใบมีดมันจะบีบเข้าหากันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้กระดาษแหย่เทสตัดดูอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับผมผมว่ามันน่าจะได้แล้วนะครับ พยายามเทสทุกจุดของใบมีดนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ต้องทำการปรับตั้งความสูงของการตัดนะครับ จุดปรับตั้งความสูงในการตัดนะครับจะอยู่ จุดนี้นะครับอยู่ด้านหลังของชุดลูกกลิ้งนะครับจะมีด้วยกัน ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ การปรับระดับความสูงนะครับเราก็สามารถปรับตั้งได้ง่ายๆนะครับด้วยการปรับระดับของลูกกลิ้ง roller ตัวนี้นะครับ ให้กดลงไปนะครับ สามารถปรับได้ด้วยกันสี่ระดับนะครับอย่างตำแหน่งนี้ก็จะเป็นการตัดหญ้าที่ระดับต่ำที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเราขยับลงไปเรื่อยๆนะครับจนสุด สุดด้านล่างนะครับ จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการตัดหญ้าที่ระดับสูงนะครับ เราก็ต้องทำการปรับระดับด้านซ้ายด้านขวาให้เท่ากันนะครับเพราะว่าถ้าปรับระดับล็อกไม่ตรงกันนะครับ ใบมีดอาจจะไม่กินนะครับหรือว่าถ้ากินก็จะทำให้ใบมีดตกซ้ายขวาได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการปรับมาที่ระดับการตัดที่สูงที่สุดนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าสามารถตัดได้สูงที่สุดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดหญ้าญี่ปุ่นที่หน้าบ้านผมนะครับตัดมาที่ระดับต่ำสุดและผมก็ได้ลอง วัดความสูงในการตัดนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับสามารถตัดระดับต่ำสุดได้ที่ประมาณสองเซนติเมตรนะครับ ในการตัดหญ้าครั้งแรกนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าเราทำการตั้งความสูงในการตัดที่ระดับที่สูงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ เครื่องก็ยังไม่สามารถตัดหญ้าได้ก็แสดงว่าหญ้ามันยาวเกินไปแล้วหญ้ามีความหนาแน่นเกินไปนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำคือ อย่าเพิ่งใช้เครื่องตัวนี้เข้าทำการตัดนะครับให้ใช้เครื่องโรตารี่พวกเครื่องตัดหญ้าสายสะพายมาตัดกดระดับความสูงให้ต่ำลงก่อนนะครับเพื่อเครื่องตัวนี้จะได้ไม่โหลดนะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องตัวนี้เข้าไปตัดนะครับค่อยๆตั้งความสูงที่ระดับที่ สูงที่สุดนะครับค่อยๆตัด กดระดับลงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่แนะนำให้ตัดหญ้าที่ระดับต่ำทีเดียวนะครับเพราะว่า หญ้าจะช้ำได้นะครับทำให้การฟื้นตัวของหญ้ามันจะช้านะครับ โอเคนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าแบบเดินตาม reel mower Husqvarna รุ่นนี้นะครับ การปรับตั้งการเซตเครื่องก่อนทำงาน ตัดหญ้านะครับก็ถือว่าปรับตั้งได้ง่ายมากเลยนะครับ ซึ่งหลักการทำงานของเครื่องตัดหญ้าแบบ reel mower แบบเดินตาม รุ่นอื่นๆก็จะคล้ายๆกันประมาณนี้นะครับแต่ก็จะแตกต่างกันที่ตำแหน่งการปรับตั้ง ซึ่งบางรุ่นก็อาจจะต้องใช้ประแจในการปรับตั้งนะครับ เพื่อนๆดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนผมที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์ ผมก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อทิปดีๆในการดูแลสนามหญ้าให้สวยงามนะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้าครับ